แม่โทมัสพาเดินมาเที่ยวนะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้แม่โทมัส มาเดินเล่นนะคะกับป๋ามาเดินเล่นลำธาร มันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะมันจะเป็นแต่ ลำธารตีนภูเขาเงี้ย อันนี้คือน้ำเนี่ยมันมาจากภูเขานะทุกคน ไหลลงมาลำธารหินสวยนะเพื่อนๆ แม่โทมัสจะให้ดู หินสวยมากเลยค่ะ นะ หินมีแต่สวยๆ มันจะเหมือนกับคลองอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนนะ เนี่ย คนก็มาเล่นน้ำนะ มาเล่นน้ำมานอนว่ายน้ำทุกคน นะมาเล่นน้ำกัน นะ ลำธารสวยงามมากอะเพื่อนๆ คนก็มาเล่นน้ำนะ นอนอาบแสงแดด ภูเขาอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่โทมัสเดินไปหาป๋าก่อน เก็บภาพ ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ ดูหินนะเยอะมากเลย หินน่ะ หิน คิดถึงลำห้วยนะลำห้วยของบ้านแม่โทมัสอะสมัยเด็กๆแม่โทมัสอยู่อย่างนี้นะทุกคน ร้อนก็วิ่งลงห้วยเล่นน้ำ สมัยเด็กๆไม่ได้คิดอะไรอ่ะทุกคนนะ หาปลาจับปลามาทำอาหารกิน ชีวิตบ้านๆนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่โทมัส ไปเดินหาป๋าค่ะทุกคนนะ เก็บภาพไปด้วย น้ำใสมากเลยนะ ลำธารที่เนี่ย แม่โทมัสถ่ายนิดนึงอะโซฟิลนิดนึง ไหนคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวเดินไปอีกด้านหนึ่งนะ ว่า ชมป่าชมเขาไปเรื่อยๆ ไปเดินชมป่าชมเขากับแม่โทมัสหน่อยนะ อันนี้มาถ่ายริมธารให้ดูนิดนึง สวยค่ะทุกคนนะ บรรยากาศดี โอเคนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ทางอีกด้านหนึ่ง ทางด้านนี้ก็เป็นลำธารนะ เดินขึ้นไปเนาะ เดินขึ้นไปก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวไปดูนะว่ามีอะไร เดี๋ยวยังไงถ่ายให้ดูอ่ะเพื่อนๆ เดินเล่นกับแม่โทมัสอ่ะ เดินชมวิว ทิวทัศน์ นะ ที่เยอรมันก็อย่างนี้อ่ะ เดินเล่น ก็เดินเล่นตามป่าตามเขานะเพื่อนๆ โอเคนะคะทุกคน เดินเล่นเลยกับแม่โทมัสเรื่อยๆค่ะ คนสูบลมนะทุกคน เอาเรือเนี่ยไปเล่นน้ำนะ จะเอาลงไปที่โน่น ถ้าบ้านเราก็เรียก banana boat ใช่ไหมทุกคน แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆ แม่โทมัสให้ดู นู่นนะ ภูเขานะคะทุกคน สูบเติมลมนะ เอาไปลงเล่นน้ำนะทุกคนนะ ให้ลมมันตึงอ่ะ เป็นเรือ นู่น เขาเล่นกันเป็นทีมนะทุกคน เห็นไหมข้างบนนู้นเป็นสะพานนะทุกคน ไปมันก็เป็นน้ำ แต่ยังไงแม่โทมัสไปเดินกับป่านะคะ เดินเรื่อยๆ แล้วแม่โทมัสก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่ลำธารเนี่ยทุกคนนะ มาฝากเพื่อนๆทุกคน เมืองซอนโฮเฟนนะคะ เดี๋ยวเดินไปแล้วแม่โทมัสจะหากาแฟดื่มด้วยค่ะ นะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ชนบท เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศให้ดูค่ะ ชีวิตชนบทของเยอรมัน เขาก็จะโฆษณานะทุกคน มาเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย จะมีชื่ออะไรอย่างเงี้ยบอก เล่นเนี่ย Banana Boat เนี่ย แม่โทมัส เดี๋ยวเดินไปอีกด้านหนึ่งนะทุกคน เดินไปหาดื่มกาแฟค่ะเพื่อนๆ แต่ยังไงแม่โทมัสเก็บภาพ บรรยากาศให้ดูนะ เดินไปค่ะทุกคน หญ้าเขียวมากนะทุกคนนะ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะทุกคน ซอนโฮเฟินนะ เดี๋ยวแม่โทมัสจะเดินไปเรื่อยๆนะ ตามลำธารนะ ป๋าเดินออกหน้าแล้วทุกคน เดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะ เหนื่อยก็หยุดพักนั่ง มันมีโต๊ะให้นั่งนะทุกคน ด้านหน้าแม่โทมัส นี่ค่ะ เจอเก้าอี้แล้ว แม่โทมัส นั่งเล่นกับป๋าตรงนี้เนี่ย เนี่ยค่ะ นั่งไปแล้วเราก็ดูวิวไปนะทุกคน เนี่ย นั่งไปดูวิวไป ฟิน รถแม่โทมัสก็จอดทางด้านนั้นนะทุกคน เห็นไหม จักรยานหลบจักรยานนะทุกคน เห็นไหม คนที่นี่ชอบจักรยานน่ะ นะเขาจะปั่นจักรยาน โต๊ะนั่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่โทมัสนั่งก่อน นั่งไปก็ดูวิวไป คนที่นี่อยู่ ติดภูเขานะทุกคน อยู่ตีนภูเขาอะ